เย็นนะคะ ไปปิดไฟให้แม่ไปนู้นแม่ยังไม่ได้ปิดไฟหน้าบ้านเลย เฮ้ย แม่อยู่ในซิคุยกันก่อนคุยกันก่อนโอ้อย่าเพิ่งกระโจนงานเนาะวันนี้วันหยุดก็เป็นวันพักผ่อนหย่อนใจนะคะก็วันหยุดแล้วก็ทำงานบ้านเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้พักผ่อนอยู่เฉยๆนะคะตอนเช้ามาก็เล่นกับเขาสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะไปทำงานบ้านค่ะ ทำงานบ้านกินกาแฟกินกาแฟอะไรก็ว่าไปนู่นเช้าก้อยกับกาแฟกันสดชื่นตอนเช้าเลยค่ะอากาศเย็นๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวฉันจะเป็นอ่าจะมีพลังขึ้นมาแต่ละคนก็มีภาระหน้าที่ในการอู้ดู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 สิ ไม่โอเลี้ยง เด็กคนนี้ไม่ได้เลยเด็กลูกคนเล็กของบ้านหลังนี้นะคะเป็นคนขี้เอาแต่ใจตัวเองขี้งใจเย็นนะคะ ไปปิดไฟให้แม่ไปนู้นแม่ยังไม่ได้ปิดไฟหน้าบ้านเลย เฮ้ย แม่อยู่ในซิคุยกันก่อนคุยกันก่อนโอ้อย่าเพิ่งกระโจน สวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะวันนี้อากาศเย็นค่ะมาเพื่อนๆอากาศเย็นเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะวันนี้อากาศเย็นค่ะมาเพื่อนๆอากาศเย็นเลยค่ะก็มาดูให้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆที่บ้านป้าแหม่มนะคะ ขอบคุณนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ก็ออกมายืดเส้นยืดสายนะคะ พอเปิดประตูออกมาเท่านั้นแหละค่ะโอ้ยลมปะทะเลยค่ะ เย็นสดชื่นเลยค่ะนี่ค่ะลูกคนเล็กของบ้านหลังนี้นะคะเป็นคนขี้เอาแต่ใจตัวเองขี้งใส่แม่สิ อืม ยังไงครับ จะกินอะไรครับวันนี้ครับนี่นะคะพี่น้องเอ้ยกิจกรรมเอ่อ กิจค่ะตอนเช้ามาก็เล่นกับเขาสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะไปทำงานบ้านค่ะ ทำงานบ้านกินกาแฟกินกาแฟอะไรก็ว่าไปนู่นเช้าก้อยกับกาแฟวันนี้อ้อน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 ดูดูดูดิเขายืนสองขาได้นานนานนะคะดีใจมากเลยเห็นแม่ตื่นมาเนาะอืมสวัสดีค่ะผมชื่อโอเลี้ยงนะครับออกมาข้างนอกนะคะ ลมเย็นเลยค่ะไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวเลยนะคะเนี่ย ชอบค่ะชอบชอบอากาศหนาวค่ะหนาวประมาณนี้พอดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะวันนี้อากาศเย็นค่ะมาเพื่อนๆอากาศเย็นเลยค่ะนั่ง เล่นกันนู้นนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดใส่กระโดดใส่แม่แล้วว่าไงคะกาแฟกาแฟมาหาแม่แม่มันสิ เดี๋ยวกาแฟคนสวยเร็วๆกำลังเละเทะเลยค่ะนั่นกัดผ้ากัดผ่อนนี่นะ อากาศยังสดชื่นเย็นสบายนะคะ เช้านี้นะคะอู้ยปวดเมื่อยค่ะทำมาก็มาดูให้ดูบรรยากาศตอนเช้าเช้าที่บ้านป้าแหม่มนะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เจอว่าประจำวันตื่นเช้ามากันนี่แหละค่ะ กันเล่นกับน้องหมาน้องแมวนี่แหละค่ะ กำลังเละเทะเลยค่ะนั่นกัดผ้ากัดผ่อนนี่นะ อากาศยังสดชื่นเย็นสบายนะคะ เช้านี้นะคะอู้ยปวดเมื่อยค่ะทำสดชื่นตอนเช้าเลยค่ะ อากาศเย็นๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวฉันจะเป็นอ่าจะมีพลังขึ้นมางานเนาะ วันนี้วันหยุดก็เป็นวันพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็วันหยุดแล้วก็ทำงานบ้านเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้พักผ่อนอยู่เฉยๆนะคะ ก็ออกมายืดเส้นยืดสายนะคะ พอเปิดประตูออกมาเท่านั้นแหละค่ะ โอ้ยลมปะทะเลยค่ะ เย็นสดชื่นเลยค่ะนี่ค่ะ น้ำให้นะ <laughs> วันนี้อากาศเย็นไม่อาบน้ำให้นะคะ อืมโอ้รักแม่รักแม่รักแม่โอ้แม่จะล้ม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 อาจารย์เย็นนะคะ ลูกคนเล็กของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นคนขี้เอาแต่ใจตัวเองขี้งออกมาข้างนอกนะคะ ลมเย็นเลยค่ะไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวเลยนะคะเนี่ย ชอบค่ะชอบชอบอากาศหนาวค่ะ หนาวประมาณนี้พอดีเลยค่ะค่ะ ตอนเช้ามาก็เล่นกับเขาสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะไปทำงานบ้านค่ะทำงานบ้านกินกาแฟกินกาแฟอะไรก็ว่าไปนู่นเฉาก๊วยกับกาแฟก็งานเนาะ วันนี้วันหยุดก็เป็นวันพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็วันหยุดแล้วก็ทำงานบ้านเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้พักผ่อนอยู่เฉยๆนะลูกคนเล็กของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นคนขี้เอาแต่ใจตัวเองขี้งก็ออกมายืดเส้นยืดสายนะคะ พอเปิดประตูออกมาเท่านั้นแหละค่ะ โอ้ยลมปะทะเลยค่ะ เย็นสดชื่นเลยค่ะนี่ค่ะ นั่ง เล่นกันนู้นนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดใส่กระโดดใส่แม่แล้วว่าไงคะกาแฟกาแฟมาหาแม่แม่มันสิ เดี๋ยวกาแฟคนสวยเร็วๆออกมาข้างนอกนะคะ ลมเย็นเลยค่ะไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวเลยนะคะเนี่ย ชอบค่ะชอบชอบอากาศหนาวค่ะ หนาวประมาณนี้พอดีเลยค่ะ ลูกคนเล็กของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นคนขี้เอาแต่ใจตัวเองขี้งใจเย็นนะคะ ไปปิดไฟให้แม่เลยไปนู้นแม่ยังไม่ได้ปิดไฟหน้าบ้านเลย เฮ้ย แม่อยู่ในซิคุยกันก่อนคุยกันก่อนโอ้อย่าเพิ่งกระโจนสดชื่นตอนเช้าเลยค่ะ อากาศเย็นๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวฉันจะเป็นอ่าจะมีพลังขึ้นมา ก็ออกมายืดเส้นยืดสายนะคะ พอเปิดประตูออกมาเท่านั้นแหละค่ะ โอ้ยลมปะทะเลยค่ะ เย็นสดชื่นเลยค่ะนี่ค่ะเจอว่าประจำวันตื่นเช้ามากันนี่แหละค่ะ กันเล่นกับน้องหมาน้องแมวนี่แหละ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้อากาศเย็นค่ะมาเพื่อนๆ อากาศเย็นเลยค่ะเจอว่าประจำวันตื่นเช้ามากันนี่แหละค่ะ กันเล่นกับน้องหมาน้องแมวนี่แหละ ลูกคนเล็กของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นคนขี้เอาแต่ใจตัวเองขี้งใส่แม่สิ อืม ยังไงครับ จะกินอะไรครับวันนี้ครับนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ยกิจกรรมเอ่อ กิจกรรมแต่ละคนก็มีภาระหน้าที่ในการอู้ดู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 สิ ไหนโอเลี้ยง เด็กคนนี้ไม่ได้เลยเด็กค่ะแต่ละคนก็มีภาระหน้าที่ในการอู้ดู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 สิ ไหนโอเลี้ยง เด็กคนนี้ไม่ได้เลยเด็กค่ะ กำลังเละเทะเลยค่ะนั่นกัดผ้ากัดผ่อนนี่นะ อากาศยังสดชื่นเย็นสบายนะคะเช้านี้นะคะอู้ปวดเมื่อยค่ะทำเออตื่นเช้ามาก็มายืดเส้นยืดสายแล้วก็นี่แหละค่ะก็นั่งเล่นกับน้องหมาน้องแมวนี่อ้อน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 ดูดูดูดิเขายืนสองขาได้นานนานนะคะดีใจมากเลยเห็นแม่ตื่นมาเนาะอืมสวัสดีค่ะผมชื่อโอเลี้ยงนะคะอาสดชื่นตอนเช้าเลยค่ะอากาศเย็นๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวฉันจะเป็นอ่าจะมีพลังขึ้นมาจะว่าประจำวันตื่นเช้ามากันนี่แหละค่ะ กันเล่นกับน้องหมาน้องแมวนี่แหละมาเฉาก้อยดีกว่า อืมนี่ โอเลี้ยงเขากันนี่แหละค่ะโอเลี้ยงเขาจะเกาะแข้งเกาะขาเรางี้แหละค่ะก็จะมาหอมแต่แก้แม่แหม่มอ่ะมองกล้องเลยคือคนหล่อเร็วๆหนุ่มน้อยของแม่แหม่มเร็วหนุ่มน้อยของแม่แหม่มเร็ว นี่จะให้ดูอากาศนะคะลมแรงๆค่ะเนี่ยลมเย็นเลยค่ะ ลมโชยมาอุ้ยอากาศนั่ง เล่นกันนู้นนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดใส่กระโดดใส่แม่แล้วว่าไงคะกาแฟกาแฟมาหาแม่แม่มันสิ เดี๋ยวกาแฟคนสวยเร็วๆงานเนาะ วันนี้วันหยุดก็เป็นวันพักผ่อนหย่อนใจนะคะก็วันหยุดแล้วก็ทำงานบ้านเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้พักผ่อนอยู่เฉยๆนะสดชื่นตอนเช้าเลยค่ะอากาศเย็นๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวฉันจะเป็นอ่าจะมีพลังขึ้นมา สวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะวันนี้อากาศเย็นค่ะบ้านเพื่อนๆอากาศเย็นเลยค่ะแต่ละคนก็มีภาระหน้าที่ในการอู้ดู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 สิ ไหนโอเลี้ยง เด็กคนนี้ไม่ได้เลยเด็กมาทันทีเลยค่ะถ้าเจออากาศเย็นดิฉันจะเป็นคนขยันขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มารับชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะนี่อ้อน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 ดูดูดูดิเขายืนสองขาได้นานนานนะคะดีใจมากเลยเห็นแม่ตื่นมาเนาะอืมสวัสดีค่ะผมชื่อโอเลี้ยงนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะวันนี้อากาศเย็นค่ะบ้านเพื่อนๆอากาศเย็นเลยค่ะตื่นเช้ามาก็มายืดเส้นยืดสายแล้วก็นี่แหละค่ะก็นั่งเล่นกับน้องหมาน้องแมวน้ำให้นะ <laughs> วันนี้อากาศเย็นไม่อาบน้ำให้นะคะอืม โอ้รักแม่รักแม่รักแม่โอ้แม่จะล้ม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 ใจเย็นนะคะนั่ง เล่นกันนู้นนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดใส่กระโดดใส่แม่แล้วว่าไงคะกาแฟกาแฟมาหาแม่แม่มันสิ เดี๋ยวกาแฟคนสวยเร็วๆขอเร็วๆ หนุ่มน้อยของแม่แหม่มเร็วหนุ่มน้อยของแม่แหม่มเร็ว นี่จะให้ดูอากาศนะคะลมแรงแรงค่ะเนี่ยลมเย็นเลยค่ะ ลมโชยมาอุ้ยอากาศค่ะตอนเช้ามาก็เล่นกับเขาสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะไปทำงานบ้านค่ะ ทำงานบ้านกินกาแฟกินกาแฟอะไรก็ว่าไปนู่นเฉาก๊วยกับกาแฟก็งานเนาะ วันนี้วันหยุดก็เป็นวัน พักผ่อนหย่อนใจนะคะก็วันหยุดแล้วก็ทำงานบ้านเหมือนเดิมแล้วค่ะ ไม่ได้พักผ่อนอยู่เฉยๆนะคะตอนเช้ามาก็เล่นกับเขาสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะไปทำงานบ้านค่ะ ทำงานบ้านกินกาแฟกินกาแฟอะไรก็ว่าไปนู่นเฉาก๊วยกับกาแฟก็ค่ะตอนเช้ามาก็เล่นกับเขาสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะไปทำงานบ้านค่ะ ทำงานบ้านกินกาแฟกินกาแฟอะไรก็ว่าไปนู่นเฉาก๊วยกับกาแฟก็ใจเย็นนะคะ ไหนไหนไหนไปปิดไฟให้แม่ไปนู่นแม่ยังไม่ได้ปิดไฟหน้าบ้านเลย เฮ้ แม่อยู่ในซิคุยกันก่อนคุยกันก่อนโอ้อย่าเพิ่งกระโจนสดชื่นตอนเช้าเลยค่ะอากาศเย็นๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวฉันจะเป็นอ่าจะมีพลังขึ้นมาออกมาข้างนอกนะคะ ลมเย็นเลยค่ะนี่ต้องใส่เสื้อแขนยาวเลยนะคะเนี่ย ชอบค่ะชอบชอบอากาศหนาว